สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกระเป๋า MAXX Stitch กันครับผม ก็จะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็เป็นแบบสะพายข้างนะครับ แล้วก็แบบ backpack นะครับ แล้วก็แบบ duffel นะครับ เริ่มต้นจากรุ่นนี้ก่อนเลยครับ รุ่นนี้ครับ เอ่อ เป็นแบบสะพายข้างนะครับ เปรมเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ รุ่นนี้วัสดุจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นหนังนะครับ อย่างดีเลยครับ ก็คือกันน้ำด้วยนะครับ โอเคครับ จะมีทั้งหมด สอง สีนะครับ สีฟ้ากับสีขาวนะครับผม เอ่อ เราเริ่มกันที่บริเวณภายนอกก่อนเลยครับ ภายนอกนะครับ นี่ครับ นี่คือสายสะพายข้างนะครับผม วัสดุดีมากนะครับ แล้วก็มีช่องด้านหน้านะครับ อ่า นี่ครับ ช่องใหญ่นะครับ ด้านในบุด้วยลายสติชด้วยนะครับ แล้วก็มี เอ่อ ตัวพวงกุญแจนะครับ ของแบรนด์ MAXX นะครับผม แล้วก็ช่องด้านข้างนะครับ จะมีช่องใส่รองเท้าแยกนะครับ นี่นะฮะ ซิปแข็งแรงมากนะครับ มีรูระบายอากาศด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีเป็นสีบ่งบอกอยู่ครับว่านี่คือสีฟ้านะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูด้านในกันครับ ด้านในนะครับ เปิดเข้ามาจะเป็นช่องใหญ่ๆครับผม อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีช่องใส่ไม้นะครับ อย่างนี้ปึ๊บใส่ไม้นะฮะ เดี๋ยวผมลองหยิบไม้ใส่ให้ดูครับ อ่า นี่ครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ นะฮะ มีช่องใส่ไม้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่อเนกประสงค์ทั้งหลายนะครับ ใส่รองเท้า ใส่สิ่งของต่างๆนะครับ แล้วจะมีช่องบุด้านข้างด้วยครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ อาจจะใส่มือถือ ใส่อะไรแยกไว้ข้างในก็ได้นะครับ เป็นของที่เราใช้เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับ ก็รุ่นนี้นะครับ เป็นแบบสะพายข้างนะครับ มีทั้งหมดให้เลือก สอง สีนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ แล้วก็สำหรับเดือนธันวาคมนี้นะครับ สามารถแลกซื้อชิ้นที่ สอง ในราคา สิบสอง บาทได้นะครับ เช่นถุงเท้า wristband headband แล้วก็ grip นะครับ โอเคครับ เรามาดูสินค้าตัวต่อไปกันครับ สินค้าตัวต่อไปนะครับ จะเป็นรุ่นนี้ครับ Stitch Backpack นะครับ รุ่นนี้ก็คือน่ารักมาก ใช้วัสดุเดียวกันนะครับ ด้านหน้านะครับจะมีช่องใส่ของอย่างนี้ นี่ครับ นี่บุด้วยลายสติชเช่นกันนะครับ วัสดุดีนะครับ หนาเลยนะครับ ข้างๆมีช่องใส่ขวดน้ำหรือใส่ลูกแบตก็ได้ครับ ทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายและขวามีลายสติชอยู่นะครับผม โอเคครับ เมื่อเปิดมาช่องหลักนะครับ ฟึบ ก็จะเจอช่องใหญ่ๆนะครับ โอเค แล้วก็สามารถใส่รองเท้านะครับ ใส่เสื้อผ้าลงมาในช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็มีช่องไม้แบตใส่ไว้ด้านหลังแยกนะครับ อย่างนี้ นี่นะครับ มีที่เกี่ยวไม้แบตล็อกไม้แบตนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อย่างนี้ ฟึบลงไปนะครับ แล้วก็ล็อกอย่างนี้ครับ ใส่ได้ถึง สองถึงสาม ไม้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีลายคาดอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีสีเดียวนะครับ เอ่อ Stitch Backpack เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับผม โอเคครับ แล้วทีนี้ก็มาถึงตัวสุดท้ายกันครับ ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นรุ่นนี้ครับ กระเป๋าเที่ยวนะครับ หรือว่ากระเป๋าทรง duffel นะครับ ทรงรูปหมอนก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ รุ่นนี้ครับจะมีทั้งหมด เอ่อหลายช่องอยู่เหมือนกันนะครับ เอ่อขอแจ้งราคาก่อนครับ รุ่นนี้ครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ เปิดมานะครับ วัสดุเนี่ยจะใช้เป็นวัสดุเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เปิดมาปุ๊บจะเป็นช่องใหญ่ๆเลยนะครับ มีช่องเล็กอยู่ด้านในด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยโหซิปเล็กเยอะมากนะฮะ เหมาะสำหรับการใส่ไปเที่ยวสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ มีช่องใส่รองเท้านะฮะ ช่องใส่รองเท้านะครับ ผมว่ามันน่ารักมากเลยนะ อ่า แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ นี่อันนี้ใส่ผ้าเปียกได้นะเนี่ย เพราะนี่เป็นวัสดุกันน้ำนะครับ ก็อ่านี่ลืมไปครับด้านหลังมีช่องเล็กด้วยนะครับ ใส่ของลับ นี่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับ Duffel Bag นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็โปรโมชั่นก็ส่งให้ฟรี แล้วก็อย่าลืมครับสำหรับเดือน เอ่อธันวาคมนี้นะครับ ชิ้นที่สองแลกซื้อสินค้าในราคา สิบสอง บาท ก็มีถุงเท้า มีผ้าพันด้ามนะครับ มี headband มี wristband นะครับ เอ่อ แล้วก็สามารถเอายอดบิลที่ซื้อในวันนี้ไปจับกล่องรางวัลเพื่อ จับฉลากของขวัญปีใหม่ด้วย ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็ฝากด้วยครับสำหรับ เอ่อ Stitch นะครับ Collection ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ